กับ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชล่ะ
โอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ผมเคารพนับถือมาก
ครับ
สยามรัฐนี่เป็นของวิเศษสำหรับผมเลย
ครับ
สี่แผ่นดินนี่โอ้โหหนังสือยอดเลย
อืม ครับ
แต่ทีหลังผมเห็นตรงกันข้ามเลย
ครับ
สี่แผ่นดินนี่เป็นหนังสือที่มอมเมาคน
อืม
ให้เห็นว่าเฉพาะเจ้าเท่านั้นที่ดี
ครับอืม
ไพร่อย่างเราไม่มีความหมายเลย
อืม
และทีหลังเห็นผมชุกนี้ก็ปลอมมางานคนอื่นมาอ้างเป็นของตัวทั้งนั้นเลย
ครับ
ไอ้ไผ่แดงนี่ก็เอามาจากไอ้ของ
อืม
ไอ้ของอิตาลีมาทำหลายต่อหลายเรื่องแกปลอมมาแล้วแกไม่บอกเราบอกปลอมเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยผมก็เลยทีหลังก็เลยฟัดกัน
อืม
แต่พูดกันอย่างไม่เกรงใจนะ
ครับ
คุณคึกฤทธิ์เนี่ยแกให้เกียรติผมมากกว่าที่ผมให้เกียรติแกนะ
อืมครับ ครับ
ผม เคยเชิญ
อืม
ไปปิดงานอยุธยา200 ปี
ครับ
ผมไปหาที่บ้านเนี่ย
ครับ
ที่ซอยสวนพลูเนี่ย
อืม
ไปกันหลายคนผมบอกบางทีถ้าไปคนสองคนเนี่ยแกเบี้ยวแล้วแกไม่ไปผมบอกมีพยานไปวันนั้น
ครับ
แล้วไปหาที่บ้าน
ครับ
วันนั้นน่ะลูกชายอยู่ด้วยนะเพราะตามเขาอยู่
อืม
เขาบอกถ้าถามเขาจะไม่เข้ามาวันนั้นหัวเสียมาก
อืม
เพราะแกไม่เคยด่าหมาวันนั้นแกด่าหมา
อืม โอ้โห
นี่เผอิญพวกเราเข้าไปโอ้แกเปลี่ยนเลย
ครับ อืม
ต้อนรับอย่างดีเลยครับ
ครับอืม
แล้วผมบอกนี่ผมจะเชิญคุณชายไปกล่าวปิดงาน
อืม อืม
210 ปี200 ปีอยุธยา
ครับ
แกบอกเอาคุณสุรักษ์ไม่แสดงเองผมบอกผมแสดงมาตั้งแต่เปิดงานแล้ว
ครับ
ผมถูกด่ามาเยอะแล้วอ๋อใจผมถูกด่าใช่ไหม
ครับ
ได้เลยผมอยากยินถูกด่า แล้วผมก็บอกเลยว่างานเนี่ย คุณชายเป็น keynote speaker นะ
เออ
พูดที่วัดลายพุทธมหาธาตุดำนะบอก แถวนั้นมีแต่สิ่งประหลักหักพัน
ครับ
แต่ผมพูดให้ใครฟังผมบอกผมสัญญาคุณชายผมหาคนมาฟังได้ 2,000 คนตกลง
โอ้รับปากได้ด้วย2,000 คน
ผมหาได้ผมติดต่อคุณมนตรีเป็นอธิบดีกรมฝึกหัดครูฮะ
อ๋อครับ
ก็เกณฑ์พวกนักเรียนครูมาเป็นแถวเลย
อ๋อครับ
แล้วผมบอกคุณชายต้องนุ่งผ้าโหมกไปนะ
อ๋อ
ทูลหัว จะให้นุ่งผ้าไปแก้ผ้าไปผมก็ไป
โอ้โหว่างั้นนะ
เมืองไทยเนี่ยผมกลัวคนอยู่2 คนเท่านั้นนะ
เออ
คุณพันทิพย์คนหนึ่งนะคุณสุรักษ์อีกคนหนึ่ง
<laughs>
ในเรื่องจริงนะแกกลัวคุณพันทิพย์
ใช่ใช่
นะ
ใช่
ที่ไหนได้ฮะ
อืม
ก่อนงานวันหนึ่ง
ครับ
สยามรัฐพาดหัวเลย
อืม
นักเรียนนอกที่มันได้เงิน
อืม
CIA มาทำหนังสือ
อืม
มันบอกในหลวงไม่ทำอะไรวันวันเล่นแต่เรือใบ
อืมเออพลาดว่างั้นเลย
คือสังคมศาสตร์พิทักษ์ฉบับนั้นน่ะ
อืม
มันกรุงแตก200 ปี
ครับ
ผมก็อ้างถึงรศ.12 รัชกาลที่5ท่านเปรียบท่านเหมือนกับทวีราชสององค์
อืม
จะเสียเมือง
ครับ
แล้วท่านก็บอก เสียพระทัยมากไม่สงไม่เสวยไม่
อืม อืม
สมเด็จกรมยามลงก็เขียน ตอบไป
อืม
บอกว่าเนี่ยถึงแม้ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็เรือ มีพายุใหญ่ตามเนี่ยแต่ตอนนี้ต้องมีกัปตัน
อืม ครับอ่า
ในหลวงต้องเป็นกัปตันออกมาเรือล่มให้มันล่มไปให้มันรู้
อืม
ท่านกลับมาสวยใหญ่ผมก็เลยบอกเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เหมือนเลยคล้ายๆรศ12แท้ๆกูแตกเลยนะ เนี่ยเราไม่มีกัปตันเลย
อ๋อ อ๋อ
เห็นมีแต่กัปตันเรือใบ
โอ้โห
โอ้โหอันนี้คุณคริส
โอ้โห
ให้คุณวสิทธิ์ไปบอก
อืม
อธิบดีตำรวจ
ครับ
ที่ตำรวจเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเลยนะ
ครับ
ประเสริฐรุจิรวงศ์
เสือรุจิรวงศ์ครับ
ให้จับผม
อืม
คุณประเสริฐก็เข้าครม.
ครับ
คุณถนอมเขาดีนะคุณ แสวงเสนรงค์เป็นแต่ก่อนนี่มันมีตำแหน่งเลขาธิการ
ใช่
คุณแสวงบอก คุณคึกฤทธิ์ เถียงเด็กแพ้เด็กแล้วจะให้เอามือรัฐบาลไปจับมันไม่ถูกต้อง
โอ้โห
ผมก็เลยรอดตัวไป
ครับครับอืมครับ
เนี่ยครั้งแรกเลย
ครับ
คดีหมิ่นพระราชาเพราะเนี่ยพอไม่จับผม
ครับ
แกก็เฮี้ยวเลย
อืม
ไปถึง แกก็ไปให้นะแต่นุ่งฝรั่งไป
อ๋อ
เสร็จแล้วพอผมสัญญาว่า
อืม
เจ้าคุณงานกล่าวเปิด แล้วคุณชายคึกฤทธิ์ปิดกล่าวจนกระทั่ง พระอาทิตย์ตก
ครับ
แล้วพวกเราจะถือใต้เดินจาก
อืม
พระมหาธาตุไปพระมงคลบพิตร
ครับอืมอืม
นะ แต่พูดเท่าไหร่ก็ไม่มืดฮะแกก็บอกท่านผู้ว่าประกาศให้มืดเลยได้ไหม ก็ลงมา
<laughs>
นี่ทีนี้ ข้อเสียผู้ว่า
ครับ
ก็บอกว่าขึ้นไปพูดบอกเนี่ยเราได้ฟังเจ้าคุณนุมาน ปัญญาชนรุ่นปู่มาแล้ว
ครับ
ฟังอาจารย์คึกฤทธิ์ปัญญาชนรุ่นพ่อนะนี่อันปัญญาชนรุ่นสมัยในสอที่ขึ้นมาพูด
โอ้โห
พอผมขึ้นไปผมไม่ได้เตรียมเลยฮะ
เออ
ไม่ได้จะพูดแกหาผมหักหลังแก
หักหลัง
ผมเป็นลายไม้พอผมขึ้นแกกระทืบตีนกลับเลย
โอ้โหแย่งซีนแย่งซีนใช่ไหมถือว่า
นั่นน่ะตั้งแต่นั้นเลยไม่
โดยที่ไม่ได้เตรียมเอาไว้อย่างนี้
ผม โดยบริสุทธิ์พระเจ้าแกพูดคนสุดท้าย